เล่าประวัติกันคร่าวๆดีกว่าเนาะผมเนี่ยตัวผมเนี่ยจบมาจาก โรงเรียน ลอดนินโรงเรียนลอดนินวิทยาเป็นโรงเรียนชนบทนี่เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็ จะถือว่ามันเจริญไหม มันก็ ประมาณ 50% นะครับมันจะไม่เหมือนทุกวันนี้เนาะ มันก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปอะมีแค่ชั้นถึงชั้นม.6 เอ้ยป.6 โรงเรียนประถมก็รู้สึกจะเรียนจบปี53หรืออย่างไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้ละ แต่นานละ เรียนนานละ ก็เลย พอจบจากตรงนั้นเนาะสถานศึกษาตรงนั้นป.6 ก็มาต่อม.1 ม.1 ที่อันนี้บอกได้หรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ขอบอกไว้ก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ จบมาจากโรงเรียน คลองลานวิทยาโรงเรียนคลองลานวิทยานั่นเองอยู่ที่คลองลานเนาะอำเภอคลองลานถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะถ้าใครรู้จักกันเนาะ โรงเรียนคลองลานมีถึงม.6 คือผมเนี่ยสุดยอดละจบม.1 ครึ่งเอาจริงอันนี้พูดตรงๆเลยไม่อ้อมค้อมกันเลยไม่โกหกคือจบแค่ม.1 ครึ่งจริงๆไม่ใช่หมายถึงว่าม.1 แล้วก็ม.2 จบไม่ใช่นะม.1 คือได้เทอมเดียว จริงๆได้เทอมเดียวจริงๆเนื่องจากที่ว่าแม่ผมอะไป รับจ้างตัดอ้อยเนาะที่กำแพงเราก็ต้องตามแม่ไป ไม่อยากเป็นภาระพี่สาวเราก็ต้องตามไป ตัดอ้อยได้ปีนึง รู้สึกจะกลับมาช่วงเมษาเนาะที่วัดผมวัดที่บ้านเดี๋ยวขึ้นชื่อวัดให้ดู นี่ขึ้นตรงนี้ ชื่อวัด นี่อย่างนี้เลยใครว่างๆก็ไปเที่ยวไปดูได้นะครับ ไปอันนี้ได้วัดสวยอยู่มีเจดีย์นี่เจดีย์สวย เจดีย์นะครับ ก็คือ <coughs> ขออภัย ก็คือพอจบป.6 พอตัดอ้อยเสร็จเมษาเนาะครับช่วงประมาณสงกรานต์เนี่ยก่อนช่วงสงกรานต์นี่แหละผมจำได้สงกรานต์ แล้ว ผมอะ อยากคืออยากจะเรียนต่อเนาะอยากจะเรียนต่อก็แบบว่า ขอแม่ถ้าปีหน้าผมบวชภาคฤดูร้อนนะผมจะบวชเรียนเลยแม่บอกเอาสิ บวชเรียนไปเลยแล้วคราวเนี้ยคือตอนนั้นอ่ะผมขับรถเนาะขับรถไถก็ขับได้รถไถสีส้มคูโบต้าคันใหญ่ๆเนาะ คันใหญ่ๆเลยคูโบต้า108แรงเนี้ยแล้วก็รถขี้ผมก็ขับได้อีแต๊กก็ขับได้อีแต๊กก็ขับได้ขับได้หมดอ่ะ ยกเว้น10 ล้อตอนนั้นยังไม่กล้าขับมันใหญ่เกิน แล้วคราวเนี้ยเถ้าแก่เขาก็จะออกรถอีกคันนึงเขาก็ให้ผมกับพี่ที่รู้จักกันเนี่ยลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย <coughs> ขออภัย ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย อีกขับไปคันนึงผมขับไปคันนึงก็มันมี2คันเนาะช่วยกันขับแล้วคราวเนี้ย พอปีเดียวกันนั่นแหละปีที่กลับมาจากตัดอ้อยเนาะ ช่วงรู้สึก รุ่นน้องผมอะเจ้าบอลอะเจ้าบอลอะ <laughs> เจ้าบอลอะมัน ชวนผมไปก็คือทั้งสองคนอยู่บ้านอยู่ใกล้วัดเนาะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยแต่อยู่ใกล้วัดวัดป่าเนี่ยอยู่ใกล้วัดแล้วคราวนี้ไป ก็คือวันนี้ก็คือวิ่งเล่น เล่นอะไรต่ออะไรก็คือไป ก็คือคุยกับวัดตั้งแต่เด็กเอาง่ายตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นหลวงพ่อเห็นพระเห็นจีวรเห็นพระเหลืองละเห็นวัดแล้วเพราะมันอยู่ใกล้วัดเนาะแล้วคราวนี้ ไอ้ช่วงนั้นอะ ช่วงรู้สึกจาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพฤษภามิถุนากรกฎา ประมาณนี้แหละประมาณเดือนนี้แหละแล้วคราวนี้ ไอ้น้องคนนี้มันก็ชวนผมมาไป ตามบิณฑบาตตามพระเนาะเพื่อที่ต้องการเอา เพราะว่าเวลาพระเขาฉันเสร็จอะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ กับข้าวที่เหลือเนาะที่เหลือจากฉันนะมันก็จะมีเยอะอยู่ท่านก็แบ่งมาให้เรา คือคราวนี้ <laughs> ก็ชวนกันไปทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ย ชวนกันไป ปุ๊บก็เดินบิณฑบาตเสร็จทุกวันทุกวันอ่ะจนมันซึมซับเราอ่ะแล้วคราวนี้วันหนึ่ง จำได้วันนั้นรู้สึกจะเป็นประมาณวันที่30กรกฎาคมหรือ31เนี่ยประมาณนี้คร่าวๆนะ ก่อนสิ้นเดือน จำได้ก่อนเริ่มต้นเดือนพฤษภาสิงหาใหม่แล้วคราวนี้หลวงพ่อท่านก็เมตตาเนาะเห็นว่าเราอ่ะเรียนไม่จบ ก็เลยท่านก็ถามท่านก็พูดด้วยท่านก็ บอกว่าไอ้ไม้ ผมชื่อไม้เนาะไม้ บวชเรียนไหมเนี่ยไอ้บวชโครงการไหมวันแม่เนี่ย ก็คือ เราก็ไม่เคยบวชเข้าใจไหมเคยบวชแต่ในหน้าไฟอะงานศพอะ2 ครั้งให้ญาติเราไม่เคยบวชแบบว่าบวชเรียนแบบเป็นกิจจลักษณะอย่างเงี้ยเราก็แบบ <laughs> บอกหลวงพ่อว่า ผมยังไม่รู้ครับต้องถามแม่ก่อน คราวเนี้ย <laughs> แล้วผมอะด้วยความที่ตอนนั้นเรากลัวผีมากเอาจริงกลัวผีมากใครไม่ คือผีเป็นอะไรที่แบบโคตรกลัวเลยอะเอากลัวมากผีนะกลัวมากที่สุดเลยแล้วก็ไปหาหลวงพ่อไปหาแม่กลับไป เดินลงบ้านต๊อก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 เดินมาจากวัดอะจากหน้าวัดนะแล้วถึงบ้านไม่ถึง59ถึงบ้านละ <laughs> แล้วคราวเนี้ยพอถึงอะ พอถึงเขาเรียกว่าอะไรนะถึงบ้านถามแม่แม่ หลวงพ่อถามว่าอยากบวชเรียนไหมหลวงพ่อถามว่าบวชโครงการไหมแม่ตอนนั้นก็ไม่ยอมไงเพราะว่าผมอะขับรถเป็นแม่จะให้ไปช่วยขับรถจะได้ช่วยแม่ปลดหนี้ให้มันจบๆเนาะ ก็คือ เราก็ มันรู้สึกมันน่าจะเป็นช่วงเวลาเนาะช่วงเวลามันประจบบุญวาสนามาพอดีปุ๊บ แล้วคราวเนี้ย มันมาประจวบเหมาะกันปั๊บ spark กันขึ้นมา เชื่อไหมผมเอาผ้าห่มผืนน้อยๆมาห่มเป็นจีวรจำได้เลยฝึกห่มเป็นจีวร สะบัดสะบัดห่มเห็นพระทำทุกวันอะเห็นพระเณรทำทุกวัน ก็ห่มห่มห่มแล้วคราวเนี้ยผม รู้สึก ผมจะ ขอแม่อยู่ 2-3 วันมั้ง แล้ววันที่7หรือ8สิงหานี่แหละจำไม่ค่อยได้แม่ขอแม่ครั้งสุดท้ายแม่บอกจะบวชก็บวชแต่มีข้อแม้ว่าบวชแล้วห้ามสึกต้องบวชเรียนตลอด ไอ้เราก็แบบ ไอ้น้องไอ้ลูกพี่ลูกน้องคนเนี้ยมันก็ชวนขยันขยอเนาะไปไปไหมไปไหมไปไปบวชด้วยกันไอ้เราก็ตกลงปรงใจเลยบวชแม่บวชเรียนก็บวชเรียน อย่างน้อยก็ ยังสบายกว่าไปตัดอ้อยคิดอย่างนี้เลยแล้วคราวนี้ก็บวชในโครงการ7 วันบวช7 วัน ใช่ไหมวะ7 วัน7 วัน บวช7 วันปุ๊บ พอ7 วันเสร็จ จำได้เลยตอนนั้นรู้สึกเบื่ออยากทำไม มันยุ่งยากอะบวชเรียนมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้แบบว่ามันต้องนู่นต้องนี่แต่พอมาบวชจริงๆมันยากใครที่เคยบวชพระบวชเณรน่าจะเข้าใจว่ามันทรมานแค่ไหนเนาะว่าการที่เรา อยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยมันทรมานเนาะมันแบบมันทำอะไรก็ไม่ได้ทำนู่นก็ผิดทำนี่ก็ผิด แล้วคราวเนี้ยตอนวันที่7ลาสิกขาละเณรทั้งหมดจำได้วันนั้นคือ100รูปพอดี สามเณรนักบวชในโครงการวันแม่12สิงหา แล้วคราวเนี้ยพอเสร็จ7 วันแล้วคราวนี้เขาก็ถามอ่ะเณรองค์ไหนจะสึกคือผมอ่ะจะสึกอยู่แล้วไอ้ผมก็เลยบอกผมก็เลยจะสึกก็เลยไปนั่งต่อแถวตอนแรกก็ท่องขันหน้าท่องคำลาสิกขาของเขาเนี่ยท่องไปเสร็จปุ๊บคราวเนี้ย หลวงพ่อมอบใบประกาศเนาะหลวงพ่อมอบใบประกาศให้เราปุ๊บเราก็รับมา แล้วคราวนี้ไอ้เพื่อนอ่ะตอนนั้นอ่ะมันจะมีเณรอยู่ เขาเรียกว่าสี่กุมารเนาะ <coughs> ฉายาของผมคือสี่กุมาร <laughs> ถ้าได้ฉายาเงี้ยไม่ต้องพูดถึงว่ามันต้องดื้อแค่ไหนได้ฉายาว่าสี่กุมาร แล้วคราวนี้เอ่ยชื่อได้เนาะนี่คือเพื่อนกันมีไอ้บาสตอนนั้นก็เรียกเณรบาสเณรโจ๊กเณรเดียแล้วก็ผมสี่คนเนี่ย <laughs> มันชวนผมอยู่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมมันชวนผมอยู่อันนี้พูดเต็มปากเลยมันชวนผมอยู่ ผมยังเคืองมันอยู่มันชวนผมอยู่ทุกวันเนี้ยมันชวนผมว่าไอ้ไม้มึงจะไปไหน มึงไม่อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนเหรอวะเนี่ยเรียนด้วยกันเดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งไปวัดช้างไปเรียนนู่นด้วยกันกูไม่มีเพื่อนไปไอ้เราก็โอ้ยเหี้ยเพื่อนอ่ะเพื่อนชวนอ่ะเอาก็เอาวะอย่างนั้นก็มีเพื่อนผีก็กลัวตัดสินใจ ตอนแรกเดินลงไปบอกแม่แหละแม่ผมจะสึกแม่ก็บอกอ้าวนี่บวชจะบวชเรียนเดี๋ยวค่อยบวชตอนสิงหาเมษา แม่ก็ถือผ้าผ่อนมาเลย แล้วคราวนี้แล้วไปประกาศเสร็จเดินลงมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยื่นให้แม่โยมแม่ อันนี้ใบประกาศของเณรแม่ก็ยืนเสื้อผมบอกผมไม่เอาโยมแม่ผมไม่สึกแล้วผมจะบวชเรียนกับเพื่อน ผมพูดอย่างนี้เลยผมจำได้หน้าวัดเลยแม่ก็ดีใจใหญ่อุ้ยลูกชายจะบวชเรียนอุ้ยไม่ต้องมีภาระแล้วปุ๊บไอ้เราก็ ตอนนั้นก็ไม่คิดหรอกคือมีเพื่อนอ่ะเข้าใจไหมครับว่ามีเพื่อนทุกวันนี้ยังงี้ พวกมึงทิ้งกู <laughs> แล้วคราวเนี้ย พอเสร็จปุ๊บ แม่ก็โอ้โหด้วยความที่แบบโหลูกชั้นบวชยาวเลยก็เลยบริจาคหมดเลยครับเสื้อผ้า ไม่เหลือเลย กางเกงยีนสีแดงผมว่าตัวโปรดเนาะไม่เหลือเลยไปหมดเลยคราวเนี้ย แล้วก็ อยู่ในสมณเพศได้ประมาณอยู่ที่วัดเนาะได้ประมาณ2 พรรษาและไอ้เพื่อนตัวดี พูดตรงๆเลยไอ้ตัวดีอ่ะ <laughs> มันจะมีสี่กุมารนะฉายาว่าสี่กุมารหาญกล้า ก็คือโคตรดื้อเอาจริงตอนเด็กผมยอมรับว่าผมดื้อมากเลยได้ฉายาว่าสี่กุมารหาญกล้าไม่ใช่หมายถึงว่ากล้าทำอย่างอื่นนะหมายถึงไอ้แม่งเล่นได้ทุกอย่างอ่ะ ดื้อสุดๆอ่ะคนแรกเลยนะที่สึกเลยนะไอ้โจ๊กไอ้เนี่ยไปก่อนพวกเลย แม่บอกว่าไอ้เนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยที่เป็นชนผมผมอยากจะหารูปให้มันให้ท่านผู้ชมดูมากเลย <laughs> ผมไม่ได้โกรธเพื่อนนะแต่ผมเคืองมันที่มันทิ้งผม มันคนแรกเลยที่ไป ปุ๊บไอ้โจ๊กไป ได้ประมาณปีนึงมั้งถึงปีปีนึง เอ๊ะมันอยู่ไม่ถึงปี ใช่อยู่ไม่ถึงปีปีแรกอะที่บวชอะรู้สึกจะช่วง มกราคมกุมภาพันธ์มันไปเลยมันสึกปุ๊บคนเนี้ยไอเดียไอที่เป็นฝรั่งนะโอ้โหชุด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 พูดฝรั่งไอ้ห่าเอ้ยกูฟังไม่รู้เรื่อง พอมัน พูดไอเดียเนี่ยไปอยู่วัดช้างได้ปีนึงหรือ ในพรรษานึงเนี่ยไปอยู่ได้ปุ๊บก็เลยลาสิกขาไปสองนะ ไปสองแต่ได้มาได้รุ่นน้องมาอีกคนนึงคือรัก รักนะเรียกว่ารักในรัก ตอนนี้สึกไปแล้ว กับมาแทนหนึ่งก็เหลืออยู่3กุมาร ก็มีไอ้บาส มี ผมแล้วก็มีรัก3คน3กุมารแล้ว ปุ๊บแล้วคราวเนี้ย ปีนั้นน่ะ หลวงพ่อส่งไป ศึกษาที่ตอนแรกหลวงพ่อบอกว่าจะไปเรียนที่วัดตากฟ้านครสวรรค์ไอ้เราก็แบบเฮ้ยไปเรียนบาลีตอนนั้นเรียนบาลีมา2 ปีแล้วนะใครไม่รู้จักบาลีนะใครที่ท่องนะโมตัสสะอะไรนี่เนี่ยที่ผมเรียนกันคือบริเวณตรงนั้นเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ ฟังอีกทีนึงว่ามันคืออะไร ส่วนไอ้สองคนเนี้ยมันยังตอนนี้มันยังไม่ออกไลน์ แล้วก็โหหลวงพ่อส่งไปเรียนนะก็ดีใจอ่ะไม่เคยไปเรียนเนาะอยากจะผ่านอยากจะเป็นพระมหาอยากเป็นมหา มหาที่แปลว่าใหญ่อยากจะเรียนให้ได้แล้วคราวเนี้ยพอ รู้สึกจะถึงวันพรุ่งนี้เช้าต้องเดินทางเนี่ย ตกเย็นมาอาจารย์พระครูประหลัดอนุชาเนาะหรืออาจารย์โหนกอ่ะที่ผมรู้จักนะผมเคารพสนิทกันเนี่ย ท่านก็โทรตอนเช้าโทรบอกว่าเน้น หลวงปู่เปลี่ยนที่เรียนแล้วนะไปเรียนที่วัดสังฆาโกสัมพี เปลี่ยนที่เรียนผมก็บอกพวกน้องๆตอนนั้นมีเณรทั้งหมด7รูปที่ไป เดี๋ยวผมไล่ผมจำชื่อได้เป๊ะเลย มีผมมีไอ้บาสมีไอ้ลักมีไอ้บอล มีไอ้มอส มีไอ้ฟิล์มมีไอ้ป๋อ นี่7คน ชุดแรกนี่คือรุ่นแรกที่หลวงพ่อส่งไปเรียนในต่างสำนักนะต่างสำนักเลยคือไปเรียนของสายมหานิกายเนาะที่โกสัมพีนะครับ ไอ้เราก็คิดในใจโอ้โห มันอยู่ที่ไหนวะไม่เคยได้ยินชื่อเลย แล้วก็เนี้ยก็เลย search หาใน Facebook วัดสังฆานุภาพ ไม่น่าเชื่อเจอครับเจอจริง แต่เป็นเราก็พิมพ์ไปว่าจำได้เลยว่าตอบไปพิมพ์ไปว่า นมัสการครับพระอาจารย์ พอดีว่าผมมาจากวันนี้หลวงพ่อเราส่งไปเรียนอยากจะทราบกฎของวัด อาจารย์ท่านก็บอกว่ากฎที่นี่ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้าม ลักขโมยแล้วก็ศีล10เนาะเราก็โอเคครับ มันก็ไม่ยากเพราะเราไม่ใช่เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยไม่ดูดบุหรี่แล้วโอเค ปุ๊บเช้ามาหลวงพ่อก็ส่งตอนนั้นโยมแม่ตอนนั้นแม่ผมอะไปทำงานที่ตัดไปตัดอ้อยแล้วใช่ปะวะ เฮ้ยยังดิ ยังอยู่บ้านนั่นแหละ แต่แกไม่ได้ไปด้วยไงเอ๊ะใช่ไหมแกตัดอ้อยหรือยัง พฤษภาไปไหนอ๋อแกไปสุราษฎร์แกไปทำงานที่สุราษฎร์เฮ้ยอยู่กับพี่ แล้วทีเนี้ย เราก็ไปตอนนั้นอะ ขนของกับรถกระบะคันนึงอะคือเณร7รูปอะคือเต็มหมดเลย พอ มันพีคอยู่ที่ว่า ไปถึงนะไปถึงที่วัดนะ มันจะมีวัดอยู่ซุ้มประตูอะซุ้มประตูใหญ่ๆเดี๋ยวผมหาป้ายเดี๋ยวผมขึ้นป้ายดู นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู ตรงนี้นะว่ามันเป็นแบบไหน คือเราเห็นนะมันจะมีวัดตรงกันข้ามกันอะห่างไปประมาณ100 เมตรอะเราก็เห็นอุ้ยนั่นแหละวัดสังฆาเพราะเราเห็นเป็นมุมไว้ว่าอยู่กลางทุ่งนาเฮ้ยนั่นแหละวัดสังฆาใช่แน่ๆ อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยอยู่ใกล้ร้านค้าด้วย เสร็จแล้วละ อยู่ใกล้ร้านค้าเราจะได้มาเติมตังค์ซื้อของได้นี่แหละคิดในใจความชั่วเราอะ ตอนเป็นเนนอะ <laughs> แล้วคันนี้ ขี่เข้ามา อ้าวเฮ้ยเลยวัดละเลยวัดปกเนนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็แล้วไอ้ใบบัสตื่นตื่นไอ้เหี้ยมึงเลยวัดแล้วฟิว ไม่อยู่ตรงไหนวะตอนนั้นก็มึนหัวจะอ้วกผมเมารถอะผมเป็นคนเมารถง่ายมึนหัวมันตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ <laughs> พอไปถึงเท่านั้นแหละท่านผู้ชม ขี่เข้าไปลึกประมาณ2 กิโลเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ไปเนาะถ้าผมมีโอกาสได้ร้านเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิดีโอแล้วจะพาไปดูว่ามันสวยแค่ไหนมันร่มรื่นมากหน้าฝนอะ ขี่ไปปื๊ด เข้าไปโอ้โหวัดโคตรใหญ่เดินไม่หมดแน่ทั้งวัน พอเข้าไป จอดจึ๊ก ตรงตึกจอด แล้วมันจะมี3ชั้นชั้น1ชั้น2ชั้น3เป็นโรงเรียนเนาะ <laughs> ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นถ้าไม่รู้จักคำว่า เนนมารวมกันนะ ท่านผู้ชมจะ รู้คำนี้เลยว่าตรงราวระเบียงอะราวระเบียงนะ อาคารชั้นบนอะคือเหลืองเต็มเลย สีเหลืองเต็มเลยอันนี้ไม่ใช่ลบหลู่นะไม่ใช่ดูหมิ่นศาสนาแต่หมายถึงว่าผมจิ เนนอะคือเต็มราวระเบียงเลยมาเชิงก็ขอดูใครมาวะเด็กใหม่ที่ไหนมาคือตอนนั้นผมยอมรับว่าผมกลัวมาก กลัวอย่างหนึ่งคือกลัวเรียนไม่ผ่านอย่างสองคือกลัวโดนทำร้ายอย่างสามคือ กลัวว่า จะกลับ จะ เอา ความสำเร็จมาไม่ได้ความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนาะกลัวจะมาไม่ได้ พอตอนนั้นเนี่ยปุ๊บเราก็ลงมายืนโอ้โหวัด เอาจริงคือแบบ ในใจเราอะไม่เคยคิดแบบว่าเรามาเคยมาเราได้มีบุญมาอยู่ มาเรียนในที่สถานที่แบบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบมันใหญ่มากอะวัดอะ99ไร่อะ99ไร่นี่ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชม ผมแบบโอ้โห ใจพูดยังเนี่ยทุกวันนี้พูดไม่อายปากเลยว่า วัดเนี้ยให้อะไรกับผมมาก จริงๆให้อะไรกับผมมากเลย นะมีพระคุณกับผมมาก นะครับอย่างแรกคือที่มีพระคุณคือให้ผมได้เรียน ได้ศึกษาพระวินัยเนาะ ตั้งแต่ไปปีแรกเนี่ยต้องทำชั้นโทเนี่ย ผมพลาดเลยโทเอก จนถึงประโยค5เนี่ยผมไม่เคยตก นะครับผมไม่เคยตกเลย แล้วก็อย่างที่สองคือให้ความรัก ท่านอาจารย์ทั้งสองอ่ะอาจารย์นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ อาจารย์องค์แรกเนาะเจ้าวาดพระอาจารย์เจ้าวาด นี่เลยผมขึ้นรูปให้อันเนี้ยรูปเนี้ย เคารพผมเคารพมากผมก็รักด้วยเนาะพระอาจารย์เจ้าคุณพระศรีสักยวงศ์เนาะนี่เจ้าวาด องค์นี้เลย ขึ้นรูปไปดูรูปท่านจะ หายากหน่อยเนาะ ส่วนรูปที่สองอันเนี้ยผมรักเหมือนพ่อ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมรักเหมือนพ่อจริงๆองค์นี้นะ ผมเดือดร้อน อะไรกับแม่ผมช่วยอาจารย์ท่านช่วยผมทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าใน EP ที่2ท่านช่วยเนี่ยคือความรักที่ผมได้จากสำนักนี้ ผมพูดได้เต็มปากแบบไม่อายปากไม่อายฟ้าดินเลยว่า ศิษย์ที่จบมาจากวัดนี้ทุกรูป ทุกตนนะทุกรูป คือ มีประสิทธิภาพเต็มมีประสิทธิภาพที่ 100% ทุกรูปจบมาจากวัดสังฆานุภาพนะครับ คือท่าน มีความรักแต่ท่านไม่ใช่ความรักแบบชู้สาวนะหมายถึงความรักเมตตาแก่ลูกศิษย์ คือผมก็รักท่านเหมือนพ่อเลยจริงๆอันนี้ผมพูดเต็มปากเลยผมรักท่านเหมือนพ่อมากอาจารย์องค์นี้เนาะอาจารย์ เจ้าคุณพระอุดมปริยัติเนาะ เนี่ยสองรูปเนี่ย ท่านดูแลวัด ท่านคอยค้ำจุนวัดเนาะถ้าผมมีโอกาสผมมีเงิน ถ้าผมมีเงินสักก้อนนึง ผมจะเอาไปถวายท่านทั้งคู่ผมจะเลี้ยงพระเณรผมจะถวายพระทหารพระเณรแบบ เยอะๆคือแบบให้ เราจบออกไปเราสึกออกมาแล้วไม่ให้มันเป็นแบบ ที่ระแคะระคายเคืองได้ว่าเอ้ยเป็นศิษย์คิดล้างครูหรือว่าเป็นคนที่ทรยศต่อสำนักไม่ใช่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าใน EP ที่2ต่อว่า หลังจากที่ผมก้าวเข้ามาวันแรกอันนี้ผมยังไม่ได้หมายถึงว่าตอนยังไม่ได้หมายถึงตอนฝากตัวเป็นศิษย์นะยังอันนี้แค่ขอจบไว้แค่ตรงที่มาถึงวัดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่า EP ที่2ผมจะมาเล่าถึงตอนที่ ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ศึกษา ตลอดระยะเวลา5ปีที่ผมเรียนมาจนผม สมัครทหาร เป็นอะไรที่ ขมขื่นมาก เป็นอะไรที่ทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสียใจมากผมจะมาเล่าหมดเปลือกเลยนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องทหาร Channel ด้วยนะครับเราจะไปให้ถึงเป้าหมายด้วยกันเนาะ ถึงมันจะมีน้อยคนดูจะน้อยหรือคนผู้ติดตามน้อยแต่ผมก็พยายามที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่าประวัติของผมกว่าจะมา จากไอเด็กน้อย เง่นแก่นไอเด็กน้อยแก่นตัวเล็กๆสู่สามเณรจากสามเณรสู่ สามเณรปริญญาแล้วก็สู่พระมหาแล้วก็สุดท้ายสู่พลทหาร นะครับ แต่เป้าหมายของผมคือติดยศนั่นเองผมจะต้องทำเป้าหมายให้สำเร็จเพราะว่าผม ตั้งความหวังไว้แล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ อาจารย์ที่ผมเคารพรักแล้วก็หลวงปู่นะครับ ก็ ขอฝาก ผมขอฝาก ช่องผมไว้ในอ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะของ FC ของ ผู้ชมทุกท่านเนาะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยเนาะ ขอให้มันทะลุเป้าหมายผมจะได้ตั้งเป้าหมายทำความฝันคือผมจะไปเลี้ยงพระเณรให้ได้นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมจะต้องเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระเณรให้ได้ ในชีวิตนี้นะครับ แล้วผมจะไม่ใช่แค่นี้ผมจะทำความดีตลอดเนาะ นี่คือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ใน ปีนี้ผมจะต้องทำให้ได้นะครับก็ EP นี้เป็น EP แรกของประวัตินะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ